ยกมือไหว้สาครับ เปื้อนฝูงพี่น้องทั้งชาวไทยและชาวโลกกู้ๆ คนครับ พบเจอผมเช่นเดิมครับ ติสท์หนูบ้านสวน วันนี้อยู่กับผมในช่องคนสร้างฝันงานทำมือนะครับ ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งผมเคยทำกระเป๋าทรงย่ามให้น้องคนหนึ่ง ซึ่งว่ามันก็ยังไม่เคยทำเอามาเป็นคลิปเพื่อในการเผยแพร่นะ โชคดีที่ผมไปค้นหาย่ามต้นแบบที่มันมาให้ผมระเบิดเจอนะครับ มันเป็นใบนี้ นี่คืออดีตมันเคยเป็นย่าม แล้วผมมาระเบิดเพื่อศึกษาเทคนิควิธีการเก็บเย็บทรงมันนะ การทำย่ามพวกเนี้ยมันมีอยู่ส่วนประกอบอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ อันหนึ่งคือผ้าด้านหน้านะครับ ผ้าด้านหลัง แล้วก็ผ้าด้านข้าง แต่เพิ่มมาอีกหน่อยคืออาจจะมีพู่เล็กๆ ตรงนี้ แล้วเพิ่มมาอีกนิดคือผ้าสำหรับทำลวดลายตรงนี้ อันดับแรกคือต้องหาความยาวของสายและตัวข้างมันครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยตัวหน้าหลังนะครับ เล็กใหญ่แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ ผมจะทำให้มันใหญ่กว่าของเก่าสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเอาไว้ใส่ของได้มากขึ้น เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เคยทำมา รู้สึกว่ามันจะเล็กเกินไป อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมจะเก็บไว้คือลายตรงนี้ครับ เป็นรูปช้าง ผมว่ามันสวยดีนะ ผมจะหาทางแทรกไปในชิ้นงานผมนะครับ และที่จะเก็บไว้อีกอย่างหนึ่งคือลักษณะของการใช้แบบกระเป๋าหน้านี่นะ โอเคครับ เริ่มทำกันเลย อันดับแรกคือการหาความยาวของสายนะ ความยาวของสายคือ 61 นิ้ว ค่อนข้างจะใช้หนังมีความยาวมากนะครับ ตีไป 62 เลยเผื่อเย็บ ทีนี้ก็มาหาความกว้างของมันนะครับ ความกว้างของมันอยู่ที่ 10 เซนเองนะ ไอ้ตรงนี้มันกว้างประมาณสัก 7 นิ้วนะครับ ความกว้างของแผ่นหน้ากับแผ่นหลังมันอะยาวประมาณสัก 9 นิ้ว โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการตัดชิ้นส่วนมันได้ครบแล้วนะ ผมมีปัญหานิดหน่อยตรงที่ความยาวของหนังผมไม่พอนะครับ ผมเลยใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการตัดสองข้างครับ แยกต่างหากเพื่อมาทำตัวมัน เพื่อประกอบเข้าเป็นสองข้างตัวมันอีกทีนะ แล้วจะเอาสายของมันอะประกอบเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อตอนเย็บตัวกระเป๋าเสร็จ เพราะตัวย่ามนะค่อนข้างจะใช้ความยาวของหนังค่อนข้างจะสูงนะครับ โดยเฉพาะตัวสายมัน การใช้วิธีต่อเข้าไปภายหลังเนี่ยมันจะทำให้เกิดรอยต่อของตะเข็บนะครับ หากว่ามันใส่ของหนักๆแล้วในระยะเวลาอันยาวนานตัวของตะเข็บอาจจะปริฉีกขาดได้ เพราะว่าหนังพวกเนี้ยเวลามันทวงน้ำหนักเยอะๆเข้าอนาคตอาจจะมีปัญหา โอเค ตอนนี้ผมได้โครงสร้างมันหยาบๆแล้วนะ อีกนิดหนึ่งที่ผมจะเติมเข้าไปนะ ก็จะเป็นส่วนของไอ้ที่มันเป็นพู่อยู่ด้านใต้เนี่ยนะครับ แต่ส่วนไอ้เป็นพู่อยู่ด้านใต้เนี่ยผมต้องหาคำนวณระหว่าง เวลามันพับออกมาก่อนนะครับว่าหากว่ามันพับออกมาแล้วมันจะได้ความยาวเท่าไหร่ ถึงจะแทรกไอ้ตัวที่เป็นพู่เข้าไปได้ โอเค ตอนนี้มาประกอบแบบคร่าวๆก่อนเลยครับ ก่อนอื่นต้องเย็บตัวที่ผมใช้ตัวที่เป็นผ้าติดกับหนังให้แน่นหนาก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมหนังที่ผมใช้หนาประมาณสักมิล4ถึงมิล5นะครับเป็นหนังแบบอยู่ทรงนะพอเป็นหนังแบบอยู่ทรงเนี่ยการที่เราจะใช้เทคนิคแบบเย็บจักรแล้วก็ใช้วิธีการทุบให้มันได้ทรงอ่ะมันทำได้ยากพอเย็บออกมาเป็นกระเป๋าแล้วมันไม่ได้ทรงอย่างที่ในหัวเรามีอ่ะผมก็เลยกลับมาสู่วิธีที่เรียบง่ายที่สุดนะครับก็คือวิธีการเย็บมือนะครับใช้วิธีการเย็บแบบกากบาทด้วยนะ ส่วนสายต่อผมใช้วิธีการอย่างนี้นะครับผมรักษาความแข็งแรงมาโดยการผมกุ้นสายผ้าเข้าไปนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวรับแรงเพราะครั้งแรกผมเลือกวิธีผิด พอเลือกวิธีผิดโดยที่มันไม่เหมาะสมกับชนิดของหนังการที่เราใช้จักรเย็บผ้าเย็บซ้ำหลายๆรอบก็แล้วพร้อมกับการเคาะเก็บทรงอ่ะมันยิ่งทำให้หนังช้ำพอหนังช้ำไอ้ส่วนที่เป็นส่วนรับแรงพวกเนี้ยมันเหมือนว่ามันจะขาดอ่ะผมเลยใช้วิธีใช้สายกุ้นอ่ะเพื่อเป็นการผ่อนแรงมันเพื่อให้มันมีความคงทนนะและอีกอย่างหนึ่งผมก็ติดซิปด้านในเพื่อให้มันดูเฮ้ยแน่นหนาขึ้นอีกหน่อยหนึ่งโดยส่วนตัวผมว่านี่เป็นรูปทรงแบบ original นะครับที่ผมดัดแปลงมาสังเกตว่าผมยังเก็บพู่ไว้อยู่และยังเก็บส่วนที่เป็นลายเหมือนลายช้างอินเดียสีแดงครับผมว่ากระเป๋าสไตล์เนี้ยถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจกลับมาดีอีกครั้งนะครับหากว่านักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาผมว่าจะลองไปหาซื้อผ้าแถวกาดหลวงนะมาลองทำสไตล์นี้ดู น่าสนใจมากๆ เหมือนว่าหนังกับผ้าเนี่ยค่อนข้างจะไปด้วยกันได้ดีนะ และอีกใบหนึ่งที่ผมทำนะ และนี่ก็เป็นอีกใบที่ผมลองประยุกต์เข้ามานะครับ โดยใช้โครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ แต่กระเป๋าใบนี้พิเศษสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีการต่อนะ ด้านข้างไม่มีการต่อ เพราะว่าหนังมันเหลือพอ แต่ที่พิเศษเข้ามาคือผมเพิ่มความหนาของตูดมันนะครับ โดยการใช้เทคนิคแบบเป็นประกอบ 4 ส่วนนะ ข้าง 2 ส่วน หน้าหลัง และก็ตูด อันเนี้ยผม advance มาอีกขั้นหนึ่ง ส่วนว่าด้านในโครงสร้างนี่ทุกอย่างเกือบเหมือนกันอ่ะ มีช่องตรงนี้ด้วย เหมือนกัน นี่เป็นการประยุกต์ไปอีกขั้นหนึ่งของการทำย่ามนะครับ เพื่อให้มันจุของเยอะขึ้น เพื่อหลีกหนีจาก shape เดิมๆของมันนะครับคือว่าผมเคยออกแบบย่ามมาสัก 2-3 ดีไซน์นะ แต่ว่าดีไซน์ที่ขายดีที่สุดคือดีไซน์พื้นๆพวกนี้โดยเฉพาะดีไซน์พวกนี้นะครับ หากว่าได้โดดเด่นตรงมีภาพหรือว่ามีลวดลายนะ จะยิ่งทำให้ชิ้นงานมันออกมาดูดี โอเคครับแล้วคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าน้องๆเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากจะลองทำย่ามสไตล์แบบบ้านๆนะต้องบอกว่าแบบบ้านๆเพราะว่าผมก็ระเบิดมาจากแบบบ้านๆอะเทคนิคไม่ซับซ้อนเทคนิคไม่ยุ่งยาก สิ่งที่จะต้องเป็นกังวลอย่างเดียวคือ การเลือกชนิดหนังให้ถูกกับ เทคนิค เหมือนอย่างตอนแรกที่ผมบอกว่าผมเลือกเทคนิคในการจัดการกับหนังผิด หากว่าผมใช้หนังนิ่มที่มีความหนาไม่เกิน มิล 2งานจะออกมาดูดีมาก แต่เนี่ยหนังที่ผมใช้กับเทคนิคที่ผมทำมันขัดแย้งกัน มันเลยทำให้ผมเสียเวลา หวังว่าจะเอาไปลองคิดและลองทำดูดีไซน์ของตัวเองนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ครับ ไว้ซาลาไปแล้วครับผม